สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ Kruchaowshow-ตามรอยใต้ รายการที่เราได้มีโอกาสบอกพี่น้องกันมาว่าเป็นการเรียนรู้ที่ก็เกิดจากการเดินทาง ครูเชาเขาตะลุมีความเชื่อว่าการเดินทาง สามารถจะทำให้เราเกิดการเรียนรู้และสามารถไปพัฒนาคุณภาพชีวิตได้วันนี้พี่น้องครับ Kruchaowshow-ตามรอยใต้เราได้มีโอกาสเดินทางกันมา เล็กเดียวใจนี่ครับได้มีโอกาสต้อนรับทีมงานเทศบาลตำบลการะเกดอำเภอเชียรใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชที่ม่านลูกน้องนายกหนึ่งครับจากการะเกดมาที่สวนเกษตรทฤษฎีใหม่มาติดตามมาเยี่ยมชมมาเชิญน้องกูเช่าเข้าตะลุไปเล่นกับน้องๆเยาวชนที่การะเกดก็ส่งแค่กันไปเรียบร้อยได้โอกาสเด็ดรมลมพลัดกับ ไลฟ์เฟซบุ๊กครับวันนี้ส่งเสียงถึงพี่น้องที่ติดตามนะครับคุณอารีรักษ์ นะครับนะคำทองมาแล้วอย่าลืมติดตามไลฟ์เฟซบุ๊ก Kruchaw เข้าตะลุทุกใจกดไลค์ชอบใจกดแชร์วันนี้ยืนอยู่ที่สวนเกษตรทฤษฎีใหม่ Kruchaowshow-ตามรอยพระเจ้าอยู่หัวที่บ้านน้ำย้อมหมู่ที่2ตำบลหูหลอกอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชวันนี้ครับ 1,200 กับ 1 วันครับพี่น้องครับวันนี้ครูเชาจะพาพี่น้องมาเรียนรู้เรื่องอะไรเลวิวทิวทัศน์กันก่อนให้บายออกบายใจครับ นะครับไปเลย360 องศาครับ อาณาบริเวณวันนี้รถยนต์จากจอวินิตพี่น้องครับไม่ว่าเป็นรถส่วนตัวกูเช่ารถตู้รถเก๋งของลูกสาวเด็กเจจันเจ้าช่องซ้ำพี่น้องครับเรามายืนอยู่ที่ส่วนนี้เพื่อต้องการจะบอกพี่น้องว่าบันทึกการเดินทางเรื่องราวของสมาชีพนี่เป็นเรื่องสำคัญคุณชุพจน์ชูกอถวดสวัสดีทักทายกันมาครับวันนี้ครับหลังจากต้อนรับเค้กเลวพี่น้องครับน้องกูเช่าเข้าตะลุพร้อมที่ม่านได้มีโอกาสปรับภูมิทัศน์นะครับตรงนี้พี่น้องครับและก้อนนี้มีตอนไผ่จำได้ไหมครับไผ่ดำครับการเล็กแต่ว่านี่โกรัตจะพอสมโอทับทิมสยามครับบอกว่าไผ่ดำมันมีปัญหาครับส้มโอทับทิมสยามต้องแยกกันถ้าอยู่เขมันจะชกกันพี่น้องครับกาวันนี้ที่สวนเกษตรทฤษฎีใหม่เล่งเรื่องส้มโอไม่ว่าพี่น้องเดินทางมาจากปลาไหนครับมาถึงเห็นส้มโอที่สวนเกษตรทฤษฎีใหม่ทุกคนยกว่าไม่มือให้เลยว่าชุดยอดน้องกูเช่า วันนี้ทักทายทุกคนครับที่ให้เกียรติติดตามนะครับอย่าลืมทุกใจกดไลค์ชอบใจกดแชร์รอบนี้พาพี่น้องเดินทางมาที่สวนนี้เพื่อต้องการจะมารวมกันบันทึกเรื่องราวเพราะวันนี้ครับมีการปรับนะครับหลังจากมีการขุดยกรองเลยว่าขุดยกโคกเผื่ออีปลูกกิ่งพันธุ์ส้มโอทับทิมสยามเป็นแปลงสาธิตว่าต่อไปถ้าอีปลูกส้มโอนี่ต้องหาต้นพันธุ์กิ่งพันธุ์ที่มันปลอดสารพิษปลอดพิษปลอดเชื้อพี่น้องครับเอาตอนนี้ก็อนุญาตไปที่กลองหน้านะครับนะกลองหน้ารายการวันนี้จะพาพี่น้องมาเล่เพราะว่ามีลูกเศร้าคนที่รุ่นและก็เจ้าหน้าที่สวนมีการจัดการกันไล่เรื่องที่ตามไปเล่พี่น้องครับนี่ถ้าล่าล่างนี้เขาเรียกว่าล่าจากล่างเหล็กของสวนเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับเป็น ล่าของผู้จัดการ VCK Resort นะครับนะที่มาสร้างกันเอาไว้แล้วก็เหล็กเดียวใช้นิโมมาจากกาเกตใบใจครับเป็นเรือเป็นที่รับแขกในการมีภาพบรรยากาศประมวลภาพตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงวันนี้ส่วนเกษตรทฤษฎีไม่ Kruchaowshow-ตามรอยพระเจ้าอยู่หัวที่พี่น้องครับเรียกว่าประมวลภาพไปเลยว่าตั้งแต่วันเริ่มต้นวันแรก29 มีนา 2557 มาถึงวันนี้ 1,100 ออกพิษกับ 1,200 กับ 1 วัน ที่โกงโคงอยู่นะครับกำลังจะแต่งงานเลยครับควันน้ำย้อมนะครับตอนนี้วันนี้ดีเจจันจีนเคยู71จากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนนะครับที่ทำวิทยานิพนธ์เรื่องของการปลูกส้มโอทับทิมสยามมาจัดเรือนเพาะชำ นะครับนูครูจู AIA นูลูกสาวดีเจจันเจ้าช่องซ้ำนอนตรวจงานอยู่ครับเพราะว่าวันนี้การทำงานชุนก้าว Kruchaowshow นี้ไม่ต้องเข้าสำนักงานก็ได้ครับไม่ถึงว่างานที่จะส่งให้กับลูกค้าไม่ถึงว่าเราตรวจกันที่ได้ก็ได้พี่น้องครับเป็นบรรยากาศพามาเล่ครับวันนี้ครับพี่น้องครับ ตรงนี้ Kruchaow ชายชื่อว่าเรือนเพาะชำ อยู่หน้าครัวหงายเลยครับเหี่ยวไว้ไรไม่ถึงว่าหงายครับเก็บได้เลยดีปลงดีปลีในการวันนี้กำลังจัดแจงไหมครับพี่น้องครับไม่ถึงว่า ชมหน้าพันตาฮิติ ดีปลีลูกเครือไม่ว่าอะไรครับเราจัดการกันอยู่ตรงนี้ครับให้พี่น้องเรียกว่าเราจะปลูกของที่เรากินเราจะกินของที่เราปลูกเราจะเลี้ยงของที่เรากินเราจะกินของที่เราเลี้ยงตอนนี้นะครับครูจูเอไอกับดีเจจันจีนเคยู71ครับกำลังเตรียมเพาะพันธุ์
ส้มนาว
ส้มนาวครับส้มนาวพันตาฮิตินะครับนะทำมาราคาต้นไม่กี่บาทนี่กับประพอตึงเพลงครับ แต่ว่านึ่งตอนนี้ไม่ต้องว่าพาไปไหว้ที่เรือนนี่พี่น้องครับไม่ความว่าพวกกินในครัวเรือน ครูจู
ค่ะ
ราคาต้นเท่าไหร่ครับ
ตอนหนึ่ง300ค่ะ
ต้น300นะครับเพลงไหมครับเพลงนะ
ไม่แพงค่ะ
ผมไม่เพลงนะครับ
เพราะว่าส้มนาว
คือไม่ต้องว่าซื้อ
1 กิโล
ไป
ก็60แล้ว
นึ่งตอนในครัวเรือนพอกินเลย
ค่ะ
ตอนนี้นะครับกำลังจัดแจงครับไอ้นี่ตอนนี้ตอนส้มโอทับทิมสยามครับพอไอ้เร็วต่อไปจะมีโครงการครับเพราะว่าส้มโอทับทิมสยามนี่เป็นพืชมงคลของเอสบานบางนุกปลาชมรมคนลุมนามพึ่งพาตนเองพร้อมกับเจมุนบอกกูเจ้าว่าต่อไปตอบลูกส้มโอทับทิมสยามไว้ที่บ้านเพราะมันเป็นพืชมงคลพี่น้องครับเป็นมงคลชีวิตนะครับตอนนี้ไอ้นี่ส้มนาวพี่เจจันเจนูก็ทำเรื่องของวิทยานิพนธ์เกี่ยวข้องกับการปลูกส้มโอ
พอแล้วมั้ย
ส้มโอกับส้มนาวมันไม่ต่างกันไหมดิจันเจนครับ
มันไกลๆกันค่ะ
ไปเที่ยงใช่ไหมครับ
ประเภทสกุลส้ม
จันเจนนี่จะมาไปเรียนมาจาก ชลบุรี
ค่ะ
ว่าจันครับ
ชลบุรีค่ะ
ชลบุรีไปเรียนเรื่องอะไรครับ
ไปดูไม้ประดับค่ะ
มาประดับเพิ่งคิดว่ามาทำค่ายไหมครับ
ทำค่าย
จะมาทำค่ายใช่ไหมครับ
<laughs> ค่ะ
มาประดับที่ไปเรียนมันเป็นเรื่องอะไรครับมาเลยครับ
สับปะรดซี่ค่ะ
สับปะรดซี่นะครับตอนนี้ติดช่วงนี้มีไหมครับมีอะไรกันไหมครับ
กำลังจะมีค่ะ
เราจะมีนะครับสร้างได้แต่ค่ายของเบิร์นก้อนตอนนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
พี่น้องครับวันนี้ครับเรียกว่าเรามาเล่นกันเรื่องพืชพันธุ์ธัญญาหารพี่น้องครับเรียกว่าพืชพันธุ์ธัญญาหารนี่เราจะปลูกของที่เรากินเราจะกินของที่เราปลูกเราจะเลี้ยงของที่เรากินเราจะกินของที่เราเลี้ยงพี่น้องครับวันนี้ครับที่สวนเกษตรทฤษฎีไหมนี่ครับมาดังวันไหนระบายออกใบใจ
ฝากไว้เลย
นะครับควันน้ำย่อมจากหน้าที่ส่วนนี้จัดการเลยนะครับหนังจัดการครูเชาเข้าตะลุกอะไรมีโอกาสมากันทุกวันเลยครับไม่พลาดสักวันหนึ่ง วันไหนถ้ามีโอกาสก็มาช่องรอบจ้ามรอบก็มีบางรอบพี่น้องครับเพื่ออีมาเล่นี่ครับนี่ตอนเช้าวารถนะครับเรียกว่าให้เล่นะครับตอนดีปลีเรียกมาเลยพี่นี่ครับดีปลีผักอ้อมผักชีมีครบหมดไม่ต้องซื้อครับไม่ต้องซื้อเลยกินนะครับ วันนี้พี่น้องครับนี่เลยภาพบรรยากาศนะครับหน้าวันแรก ส่วนเกษตรทฤษฎีไหมครับขอบคุณครับคุณ จีราศักดิ์พรหมจันทร์ครับเข้ามาติดตามนะครับนี่วันแรก29 มีนานี่คืออายุส่วนเกษตรทฤษฎีไหม29 มีนา57ครับทำไปที่เรียบร้อยให้พี่น้องเลยครับวันนี้ครับเรียกว่าแขกบ้านแขกเมืองมากันเต็มชาติมาเลยบรรยากาศยกกันทางวันนี้ครับส่วนส้มโอตับติมตะย่ำกับพี่น้องครับเรียบร้อยหมดแล้ว นะครับมากันครบครันครับบรรยากาศพี่น้องเลยนะครับนะ ให้พี่น้องเล่ทีวีไล่ช่องมาที่นี่ก็เลยพินครับมาเพื่อเพลงเรื่องราวและก็นี่ภาพนี้เก็บเอาไว้เมื่อ วันที่15 มีนา 2558ครับ น้องโยถุงส่งมาบินโดรน ให้เลยภาพบรรยากาศวางเนี่ยครับ เห็นไหมครับเลยภาพมุมสูงเร็วการจัดชวนการจัดการน้ำการจัดการพืชถือว่าเป็นการจัดการ อันนี้น้ำเจ้าหน้าที่นะครับเจ้าหน้าที่ส่วนนี้เป็นไม้กระทิ้นที่ป่าต่างหมด นะครับนี่นางใจชวนไปขวนขนุนมาสาธิตการปลูกสวนการปลูกไผ่ครับช่วงคนครูจูเอไอนะครับนะแต่งตัวช่วยอย่าไปเลยครับเจ้าหน้าที่ชวนครับพี่น้องครับเรียกว่าวันนี้นี่พอเอสบานบางนุกนะครับนะมาสาธิตการปลูกส้มโอเรียกว่าเป็นบรรยากาศครับนี่ที่มานจากวัวไซมาปลูกข้าวแค่หมดรินนะครับนี่คุณวัด รวมด้วยช่วยกันนะครับมาจากกรุงเทพมาเลยงานนะครับนี่นายยันหม้อยันครับตังยิ่งพลาบูชา ถวดแจ้งถวดเย็นนะครับทีนี้นะครับพี่น้องครับวันนี้ พาพี่น้องกันมาเพื่ออีมาเล่งเรื่องการเกษตร วันนี้หลังจากส่งลูกสาวไปเรียนเรื่องเกษตรมานะครับกลับมาต่อมาพัฒนาครับไปเล่ที่นู่นไปเล่ที่นี่แล้วกลับมาพัฒนาบ้านเองครับพี่น้องครับวันนี้พอต้นพันธุ์ไหวค่ายนะครับนะพอต้นพันธุ์ไหวค่ายครับก็เรียกว่าเป็นบรรยากาศที่จะบอกพี่น้องว่าเป็นช่องทางอาชีพอีกหนึ่งอาชีพที่จะเราจะช่วยกันพี่น้องครับ วันนี้ไลฟ์เฟซบุ๊กครับ พากันมา คนที่นอนยาวๆช่องสามครับดีเจจันเจ้าครับจันเจ้าครับ สวัสดีก่อนครับ นี่นะครับวันนี้แม็กเร่งครับเราว่าทำ VTR จางได้นะครับนะ VTR ของส่วนราชการตอนนี้จะเป็นของเกษตรควรพลองของเกการศึกษาและก็ราชสถานที่นะครับตอนนี้อาจารย์ประจวบภักดีชนบอกว่าให้ทำกล้องโรงเรียนบ้านไทยเรือมิตรภาพ ตรงนี้เป็นที่ทำงานครูเช่าครับนั่งทำงานบายใจครับ ไม้โต๊ะไม้นั่งได้นอนได้ผักป้อนได้แล้ววันนี้การทำซื้อมันง่ายนี่พี่น้องครับเพราะว่าเราสามารถใช้เทคโนโลยีนะครับในการตรวจงาน พี่น้องครับวันนี้พามาเล่นพี่น้องครับบรรยากาศครับ นะครับนี่เป็นโรงเรียนเกษตรกร โรงเรียนเกษตรกรมาถึงว่ามาที่นี่เรียนประมาณไม่เกิน2 ชั่วโมงครับวันนี้ติดตามกันมาไล่ทีติดต่อกันมาไล่ทีครับนี่เป็นโรงเรียนครับเป็นห้องเรียนที่จะเล่นกันเรื่องการเกษตรเป็นการเสวนานี่ครับเสวนากันและครูเชาเข้าตัวการนำเสนอเรื่องราวที่สวนเราสู้กันฟัง นะครับนู เรือนเพาะเห็ดเรือนปุ๋ยมักนะครับก็เรียกว่าเราจัดการกันในสวนไอ้นู้นเป็นเรื่องของพลาวส้มโอทับทิมสยามนี่ด้านหน้าสวนนะครับเดี๋ยวพาไปด้านล่างนะครับ ด้านล่างสวนนี้พาไปเลยครับเรียกว่าวันนี้เรามีความเชื่อว่าอาชีพเกษตรจะนำพาพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรอยู่รอดปลอดภัยในน้ำครับน้ำชายน้ำพ้นอาบชายน้ำพ้นกินไม่ต้องต่อประปาครับไม่ต้องหนังคลาวนะครับนะแต่คราวนี้เป็นซ่าน้ำที่เก็บเอาไว้ชายหน้าเลงหน้าพ้นเก็บน้ำไว้ชายนี่พราวพี่น้องครับพราวน้ำหอมมีที่นี่ปลูก ช่องปีหยิบซ้ำมันเทงนกแต่ว่าครูไม้บอกว่าครูเชาวไอ้ไล่เล็กๆมันจะเป็นน้อยไอ้ล่างๆมันจะเป็นหมาเห็นไหมครับ มีแมงมีพึ่งมีแตนมีตอมากกันเต็มหมดเลยครับก็เดี๋ยวว่ามาช่วยกันชมพันธุ์นี่ พี่น้องครับด้านล่างครับมียงมียอนูพลาวน้ำอ้อม พลาวน้ำอ้อมซ่องปีหยิบซ้ำวันนะครับนะแทงนกนะครับพี่น้องเลยนะครับ นี่ไว้กินครับไม่ว่าจะเป็น ชาองชาอมมีครบหมดเลยครับ พี่น้องครับบายอกบายใจครับ ให้พี่น้องเล็กชวนน้ำชาน้ำพี่น้องครับ นะครับเรียกว่าอาณาบริเวณรั้วรอบครอบชิด การจัดการเกษตรวันนี้พี่น้องครับเราต้องช่วยกันครับไอ้นี่ตอนเรียนน้ำทุเรียนน้ำหรือทุเรียนเทศ นะครับพี่น้องครับเป็นเรื่องราวที่จะเล่ากันฟังว่า วันนี้ภาคเกษตรต้องยกขึ้นกันมาจัดการ อันนี้ลูกเรียนน้ำครับเรียนน้ำ โลละลูกโลละร้อยนะครับ โลละร้อยนะครับเรียนน้ำนี่ครับ นะครับพี่น้องครับ เดินไปเดินมาเม็ดเร่ง เรียนน้ำครับเป็นหมาเลยครับ นะครับพี่น้องครับวันนี้ครับเรารายงานสดจากสวนเกษตรทฤษฎีใหม่ครับขอบคุณมากพี่น้องที่ให้เกียรติติดตามนะครับนะขอบคุณมากครับรอบนี้กับประกันกรกับเม็ดเรงครับสวัสดีครับ